เมื่อพูดถึงการก่อตั้งราชอาณาจักรไทย คนส่วนใหญ่มักมีความเข้าใจในเชิงประวัติศาสตร์ว่า ในพื้นที่ภาคกลางจะเริ่มต้นที่อาณาจักรสุโขทัย ไล่เรียงมายังกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ที่จริงแล้วยังคงมีอาณาจักรหรือรัฐอื่นๆ ที่เคยดำรงอยู่ในพื้นที่ 22 จังหวัดในภาคกลางของไทยมาก่อน Abdulthaitube ขอพาเพื่อนๆ ย้อนเวลาไปรำลึกถึงเรื่องราวความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องราวผ่านโบราณสถานหรือโบราณวัตถุที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน กับ 4 เมืองโบราณภาคกลางก่อนอาณาจักรสุโขทัย 1. เมืองนครปฐมโบราณ จังหวัดนครปฐม เมืองนครปฐมโบราณมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองนครชัยศรี เป็นหนึ่งใน3เมืองโบราณที่นักวิชาการคาดกันว่าน่าจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดด้วยขนาดพื้นที่กว่า 7 ตารางกิโลเมตร อายุเก่าแก่นับย้อนหลังไปได้ราว 1,500 ปี หรือดำรงอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 มีการค้นพบร่องรอยการวางผังเมืองและหลักฐานโบราณคดีจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองอย่างองค์พระปฐมเจดีย์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงโปรดให้สร้างเจดีย์ระฆังคว่ำครอบทับองค์เจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมสมัยทวารวดีที่มีอยู่เดิม โดยหากต้องการศึกษาประวัติความเป็นมาและรูปทรงของเจดีย์ทวารวดีแบบดั้งเดิม ก็ยังคงสามารถศึกษาได้จากเจดีย์จุลประโทนและพระประโทณเจดีย์ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลกัน และยังคงปรากฏหลักฐานให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้บริเวณวัดพระเมรุในเมืองนครปฐมโบราณยังเป็นจุดที่พบพระพุทธรูปศิลาขาวปางแสดงธรรมประทับนั่งห้อยพระบาทที่ใหญ่ที่สุดของอารยธรรมทวารวดีในประเทศไทยถึง 5 รูปด้วยกัน พร้อมๆกับการค้นพบธรรมจักรที่แกะสลักจากศิลาจำนวนมาก เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการเดินทางมาถึงของพุทธศาสนาในแผ่นดินไทยโดยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียโดยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 มีบันทึกของพระภิกษุชาวจีนที่เดินทางไปยังอินเดียได้กล่าวถึงดินแดนที่ตั้งอยู่ระหว่างพม่าและเขมรบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยามีชื่อว่าโถโลโปตีซึ่งออกเสียงคล้ายกับคำว่าทวารวดีตลอดจนการค้นพบเหรียญเงินที่มีอักษรโบราณจารึกว่าศรีทวารวตีสวนปุณยะหมายถึงพระเจ้าศรีทวารวดีผู้มีบุญอันประเสริฐแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมทวารวดีในพื้นที่นี้ 2. เมืองโบราณอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยที่มีหลักฐานว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่มาตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีก่อน มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ มีการค้นพบทางโบราณคดีเป็นเครื่องมือที่ทำจากหินและโลหะ และข้าวของเครื่องใช้ แสดงให้เห็นว่ามีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเมืองติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ทั้งจีน อินเดีย และชาติตะวันตก คาดกันว่าเมืองโบราณอู่ทองนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมิ โดยหนังสือมหาวงศ์พงศาวดารลังการะบุว่าพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียเคยส่งพระสงฆ์มาเผยแผ่พุทธศาสนาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 จึงทำให้มีการค้นพบสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาในดินแดนนี้หลายอย่างในเวลาต่อมา อาทิธรรมจักรและเสาหินแกะสลักตลอดจนประติมากรรมดินเผารูปพระภิกษุอุ้มบาตร นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าเมืองโบราณอู่ทองยังเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีโดยพระภูมิหลังที่ตั้งของเมืองและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยพระพุทธบาทจำลองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยที่วัดเขาดีสลักเป็นรูปแกะสลักนูนต่ำมีธรรมจักรอยู่กลางฝ่าเท้าและมีลายกลีบบัวล้อมรอบพระบาทซึ่งเป็นลวดลายศิลปะทวารวดีที่ได้รับความนิยมกันมากในยุคนั้นเช่นเดียวกับที่วัดเขาพระหรือวัดเขาพระศรีสรรเพชญารามก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีรอยพระพุทธบาทและแผ่นหินรูปสลักนูนสูงรูปพระนารายณ์สีกรซึ่งเป็นศิลปะสมัยทวารวดีทำให้มีการยกย่องกันว่าเมืองอู่ทองโบราณเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาและศิลปะเขมรที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทยและส่งอิทธิพลต่อไปยังเมืองอื่นๆในพื้นที่ภาคกลางของไทยในเวลาต่อมา 3. เมืองละโว้จังหวัดลพบุรี ก่อนกระแสละครบุพเพสันนิวาสที่ทำให้คนไทยพากันแต่งตัวย้อนยุคไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆในจังหวัดลพบุรีด้วยความชื่นชมต่อประวัติศาสตร์ในยุคพระนารายณ์มหาราชในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่จริงแล้วลพบุรีหรือเมืองละโว้มีประวัติความเป็นมาย้อนหลังไปได้ไกลกว่า 3,000 ปีกับหลากหลายตำนานและเรื่องเล่าประกอบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งการค้นพบโครงกระดูกและข้าวของเครื่องใช้ในยุคสำริดบริเวณที่ตั้งของอำเภอพัฒนานิคมและอำเภอโคกเจริญในปัจจุบันรวมถึงตำนานของพระนางจามเทวีพระราชธิดาของเมืองละโวที่เสด็จไปครองเมืองหริภุญชัยหรือลำพูนเป็นองค์แรกและทรงทำนุบำรุงพุทธศาสนาในดินแดนภาคเหนือให้รุ่งเรือง ตลอดจนการที่กษัตริย์เขมรได้ส่งราชโอรสมาครองเมืองละโวในฐานะประเทศราชและสถาปัตยกรรมสำคัญที่โดดเด่นใจกลางเมืองคือพระปรางสามยอดปราสาทเขมรศิลปะแบบบายนประกอบด้วยศิลาแลงประดับปูนปั้นสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเขมรหรือประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 เพื่อให้เป็นพุทธสถานในลัทธิวัชรยานซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่กรุงสุโขทัยจะรุ่งเรืองและเป็นราชธานีสำคัญของไทย อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาละโว้ก็ถูกผนวกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาและกลายมาเป็นราชธานีแห่งที่สองในสมัยพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา 4. เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองโบราณในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ที่รอการพิจารณาเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเป็นอาณาจักรโบราณที่นักประวัติศาสตร์บางสำนักเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีเป็นสถาปัตยกรรมแบบขอมตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์เมืองโบราณศรีเทพถูกทิ้งร้างมานานนับพันปีก่อนที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยจะทรงค้นพบในปีพุทธศักราช 2447 และได้ทรงศึกษาข้อมูลนำมาเปรียบเทียบจนพบว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณที่สำคัญในอดีตและค่อยๆทำการบูรณะเรื่อยมาจนปัจจุบันเป็นเขตอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีพื้นที่รวมกว่า 8,000 ตารางกิโลเมตร เมืองโบราณศรีเทพชั้นในมีการสร้างเนินดินล้อมคล้ายกำแพงเมืองแต่ไม่มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านภายในตัวเมืองจึงเชื่อกันว่าศรีเทพเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาประกอบพิธีกรรมและไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่ส่วนชั้นนอกเป็นสถูปขนาดใหญ่และถ้ำที่มีภาพประติมากรรมแกะสลักนูนต่ำ ภายในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ยังมีการค้นพบโบราณวัตถุมีค่าจำนวนมากรวมไปถึงโครงกระดูกของมนุษย์นับเป็นแหล่งโบราณคดีอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย นี่เป็นเพียง4เมืองโบราณในเขตพื้นที่ภาคกลางก่อนการรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัยที่จริงแล้วยังมีอีกหลากหลายอาณาจักรบนแผ่นดินไทยที่ทรงคุณค่าและรอการค้นพบหลักฐานใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อแสดงให้เห็นถึงสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เคยดำรงอยู่ในอดีต อับดุลหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆลองสำรวจสถานที่ต่างๆในจังหวัดหรือพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่กันในทุกวันนี้ไม่แน่ว่าอาจมีประวัติความเป็นมาหรือตำนานที่น่าสนใจรอให้เราไปค้นหาเพื่อนำมาบอกเล่าส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้กันบ้างก็ได้นะครับ เริ่มต้นง่ายๆกับการมองหาประวัติศาสตร์ใกล้ๆตัวแล้วชวนกันมาทำอะไรสนุกๆกับโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นประวัติศาสตร์แก่นไทยเชื่อมไทยเชื่อมโลกชิงรางวัลรวมทุกภูมิภาคกว่า 850,000 บาทครับมาติดตามกันนะครับ
ขอเชิญชวนนักเรียนและนักศึกษา ร่วมสร้างสรรค์ผลงานเข้าประกวดภาพยนตร์สั้น ที่จะถ่ายทอดแก่นแท้ความเป็นไทย รากเหง้าจากอดีตกาล เปลี่ยนผ่านถึงปัจจุบัน และสารสร้างต่อยอดสู่อนาคต เพื่อสร้างสรรค์มูลค่าและคุณค่าให้แก่นไทย เป็นที่ประจักษ์ในสายตาของชาวไทยและชาวโลก โครงการประกวดภาพยนตร์สั้นประวัติศาสตร์ แก่นไทย เชื่อมไทย เชื่อมโลก การประกวดแบ่งเป็น 2 ระดับ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า และระดับอุดมศึกษา ชิงรางวัลรวม 4 ภูมิภาคกว่า 850,000 บาท เปิดรับสมัครครั้งที่ 1 ภาคกลางวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 20 เมษายน 2565 ข้อมูลเพิ่มเติมและติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ทาง Line Official Account @HistoryShortFilm หรือ Facebook Fanpage แก่นไทย โครงการประกวดภาพยนตร์สั้นประวัติศาสตร์ แก่นไทย เชื่อมไทย เชื่อมโลก